สวัสดีครับผมนิววันกินตีนะฮะวันนี้ตื่นเช้ามาทำกับข้าวแต่เช้านะนี่ โอ้แกงอ่อมกบฮะเนี่ย ทำเองฮะ ดูโอ้โห มา สดเลยดีกว่าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย โหนี่ครับได้ต้องกินกับ แจ่วพริกป่นนะเนี่ย ข้าวเช้าข้าวเช้า เพื่อนๆกินข้าวกันยังครับมาครับ นี่ โอ้โหข้าว <laughs> ร้อนจริงๆ สดแต่เช้าแล้วร้อนอะ คล่องคอ ผมตื่นมาทำตั้งแต่ตี 5ครับเนี่ย กระดูกแข็งมากกบเลี้ยงครับไม่ใช่กบนา ซื้อเข้ามาโลหนึ่ง โอ้โหอร่อยมากนะ มันอยู่ที่แล้วว่าเราจะทำยังไงให้มันหายคาวนะกบเลี้ยงมันจะคาวนะล้างเกลือสัก 3-4 รอบก็หายคาวแล้ว โอ้โห ลงคอครับ นี่ข้าวสวยร้อนๆ สมัยก่อนผมอยู่ต่างจังหวัดผมจะแบบ ไปหาเอานะช่วงหน้าฝนเนี่ยเวลากบมัน เข้าคู่ตอนตี 5มันจะผสมพันธุ์กัน นะครับ ช่วงฝนแบบรินนิดๆ รดน้ำครับ กบเลี้ยงต้องล้างดีนิดนึงนะงั้นคาวเยอะเลยมันเมือกเยอะเลย ต้องล้างแบบ 3-4 น้ำครับเอาล้างด้วยเกลือนะครับเนี่ย ลูกชายก็ร้องอย่างเลย โห แกงก็ไม่ต้องใส่อะไรมากครับพริกแกงตำเองพริกสด ใบชะพลูมีผักอะไรก็ใส่ ใบชะพลูแล้วก็ไอ้ผักชีลาวเนี่ย โอ้โห ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตามใส่ไปเลย โอ้โห ร้อนครับแต่แซ่บนัวแซ่บนัวน้ำปลาร้า ตอนเช้าบางคนก็ ไม่มีเวลาทำกับข้าวนะอาจจะเป็นง่ายๆข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวกล่องเราไปทำงาน สำหรับมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะ ส่วนตัวผมก็ ไม่ค่อยชอบข้าวกล่องเท่าไหร่ ส่วนมากจะตื่นตี 5ทำกินเอง ก่อนไปทำงาน นี่ครับ ร้อนครับร้อน เนื้อกบ สั่งเขาไม่ต้องสั่งตัวใหญ่มากสั่งตัวประมาณ2 นิ้ว กำลังกินครับกระดูกเคี้ยวได้ ท่านใดที่ยังสนใจสั่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาส้มนะฮะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาส้มแล้วก็ ปลาส้มตัวปลาตะเพียนแล้วก็ปลาส้มฟัก นะครับ ของดีครับอร่อยบอกเลย ของดีอำเภอบ้านหมี่ของลพบุรีครับ ขึ้นชื่อมาก ผมสั่งมาขายลูกค้านี่โอ้โห ไม่พอนะมาทีก็ไม่พอแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาจะไปเอาเท่าไหร่นะ เดือนหนึ่งผมก็จะ สั่งมาลงสัก 2-3 ครั้ง สั่งมาพอได้ขายพอได้เงินได้กำไรบ้างครับดีกว่าอยู่เฉยๆ <laughs> ทำงานประจำก็ นะ ก็เรารู้กันอยู่เศรษฐกิจแบบนี้ ผมทำหลายอย่างฮะขายของทำโอ้ยเยอะแยะไปหมด ทำ ขายของคู่กับงานประจำฮะทำธุรกิจหลายอย่างฮะ ทำธุรกิจหลายอย่างแล้วเราก็จะ ชีวิตเราก็จะดีเองฮะถ้าเราแบบ มัวแต่รอเงินเดือนเงินเดือนก็โอ้โหไม่ได้นะ เดี๋ยวจะค่าน้ำค่าไฟเนี่ยผมก็ต้องผ่อนบ้านมันเอื้อ แต่ว่าผมก็ผ่อนราคาไม่เยอะนะเดือนนึง 2-3 พัน 3,000 เอาแบบแค่พออยู่อะ เราเป็นคนพอเพียง ทำอะไรเกินตัวไม่ได้นะฮะ อร่อยฮะ เพราะว่าบางที เรา อยากได้นั่นอยากได้นี่แต่เราต้องดูรายรับเราด้วยนะ ต่อเดือนอะ เราดูรายรับเราด้วย เนี่ยที่ผมกล้าซื้อนั่นซื้อนี่เพราะว่าผมหาหลายทางครับผมไม่ได้ทำงานโรงงานอย่างเดียวนะ ผมหาหลายทางแล้วก็โอ้อาชีพเสริมผมเยอะครับ อาชีพเสริมผมเยอะผมเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่เป็นนะมองธุรกิจทุกอย่างไปเรื่อยๆ อะไรที่ว่า น่ามาขายแต่ผมจะเน้นแบบ เกี่ยวกับของกินเนี่ยเกี่ยวกับของกินดีกว่า ถ้ามนุษย์เราต้องกินนะ ทำเกี่ยวกับของกินมันไปง่าย ไปง่ายไม่ต้องคิดอะไรมากครับแค่ว่า หาของที่มีคุณภาพมาแล้วก็ ราคาถูกให้เราพอได้กำไรบ้างนิดหน่อย นะฮะ ถ้าไม่ได้กำไรเลย <laughs> อย่าทำนะ เราต้องได้กำไรบ้างนิดหน่อย หาช่องทางที่ว่ามันลดต้นทุนนะฮะ อะไรก็ได้อย่างเช่น สินค้าที่เราสั่งมาขายอย่างบ้านใครที่ว่าอย่างปลายทางอ่ะอยู่ใกล้แบบ สถานีขนส่งเงี้ย สถานีขนส่งที่ว่ารถไฟรถทัวร์เงี้ย ตรงนั้นอ่ะสามารถลดต้นทุนเราได้นะครับ ค่าส่งมันถูกฮะ ถูกกว่าที่เราไปส่งเอกชนทั้งหลายโหหลายเท่าเลย หลายเท่าเลย อย่างปลาผมสั่งมาทีเนี่ยค่าส่ง100 กว่าบาท ค่าส่ง100 กว่าบาทสั่งมาที30 40 50 โลนะค่าส่ง100 กว่าบาทครับ แต่ถ้าผมส่งเอกชนน่ะโอ้โหอ่วมครับ เหมือนสั่งปลามาให้ เขากินฟรี ไม่ <laughs> ได้กำไร เราต้องซิกแซกนะฮะใช้เขาเรียกว่าใช้อะไรนะใช้หัวนิดนึง ใช้หัวนิดนึงใช้ประสบการณ์นะเพราะผมก็ มีประสบการณ์เรื่องการค้าขายมานะผมก็ พลิกแพลงเอาของผมเองนะฮะโห นะครับผัก อร่อยฮะผมบอกเลย เรียกว่าแซ่บ ผมเป็นคนกินผักแล้วก็เล่นเวทนะก็กินพวกเนื้อเยอะนะ แต่ช่วงนี้เล่นเวทไม่ได้เจ็บหลังครับต้องหยุดสักเดือน2 เดือนก่อน กดจานเลย โอ้โห สดน้ำมันร้อนนะเหงื่อแตก โอ้ย เนื้อกบมันกำลังนิ่มพอดีกำลังแบบเปื่อยพอดีนะ กระดูกก็กินได้ฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับแล้วก็ ฝากนะครับว่าใครที่อยาก ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารหรือว่าค้าขายแบบ อะไรก็ได้อะ แค่ท่านแบบขยันขยันหน่อยแล้วก็ เสาะหาวัตถุดิบที่ว่า มีคุณภาพมาขายลูกค้าก็จะติดใจนะฮะแล้วก็ หาวิธีลดค่าขนส่งลดอะไรอย่างเงี้ย หาวิธีแบบ ให้เราได้กำไรอ่ะ ให้เราได้กำไรให้มันคุ้มกับค่าเหนื่อยอ่ะ อย่างผมเนี่ย สั่งของมาผมก็จะวิ่งส่งเองนะวิ่งส่งฟรีตามละแวกนี้แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่ผมก็จะ เอาค่าส่งตามจริงฮะ31 บาท50 บาทบ้างแล้วแต่พื้นที่บางที่ไกลๆก็อย่างเช่นภาคใต้ก็ที่ผมส่งปลาไปนะก็ ค่าส่ง51 บาทเอ้ย55 บาท 2 วันถึงครับพอดีกิน พอดีปลาส้มไปถึงอ่ะเป็นพอดีเลยครับ ได้กินพอดีครับครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ